สวัสดีครับพบกับร้านบ้านของเล่นอีกเช่นเคยนะวันนี้เรามีของเล่นมารีวิวให้ดูอีกแล้วนะตัวนี้จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้นะครับก็เป็นตู้คีบบอลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นนะแล้วก็ดูว่ามันเล่นยังไงแล้วก็สนุกแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันนะ นี่นะครับ ในกล่องนะก็จะมี ตัวตู้นะครับแล้วก็ตัวลูกบอลนะฮะ นี้ มันสามารถที่จะเปิดฝาตรงนี้ได้นะครับแล้วลูกบอลใส่ไปนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีปุ่มตัวนี้นะฮะหมุนได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นคันโยกนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับด้านล่างก็ใส่ถ่านนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านแล้วก็ลองเล่นกันนะฮะนี้เราลองดูนะฮะว่า เป็นยังไงนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับว่า วัสดุมันเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวก็ลอง มาดูข้างในกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้มันจะบิดได้เวลาที่เราหมุนตัวนี้มันก็จะบิดตาม นี้นะครับให้เราไว้เล็งนะครับ คร่าวๆนะอันนี้น่าจะเป็นตัวปล่อยเดี๋ยวลองใส่ถ่านแล้วลองเล่นนะ แรกก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ต่อไปก็กดปุ่มนี้นะฮะ มันจะเป็นปุ่มที่ เปิดสวิตช์นะเล่นอีกทีนึงแล้วจับเวลาด้วยนะครับมันมีเวลาอยู่นะฮะ ถ้าเพลงหมดแล้วเราหนีไม่ได้มันก็จะหมดเวลานะครับลองดูนะฮะ ผมให้เห็นชัดๆเลย ตอนนี้มันก็จับเวลาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมลอง คีบดูนะอันนี้จะเป็นตัวที่ บิดก้านนี้ออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยนะ หมุนไปทางด้านขวา ผลักไปด้านขวาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวปล่อยมา แต่ด้านซ้ายนี่มันจะหนีบนะฮะ ลองดูนะครับ ยากครับ จะหมดเวลาแล้ว ตายแล้วครับ สองมือครับช่วยกัน ผมชนะครับก่อนที่จะหมดเวลานะครับ ได้แล้วครับหนึ่งลูกครับ นี่ครับผมได้แล้วครับหนึ่งลูกครับเอาอีกนะฮะ อันนี้ถ้าเราไม่กดตรงนี้นะฮะมันไม่สามารถเล่นได้เห็นไหมครับมันจะเป็นตัวจับเวลากดใหม่นะครับ ลองดูอีกทีนะฮะ ถอยลงไปก่อนนะฮะ ยากครับ โอ้ยสบายสบายอันนี้เห็นไหมฮะเรียบร้อย หมุนกลับมาครับ ไปเรียบร้อยครับ โอ้ได้สองลูกครับเล่นง่ายฮะสนุกดีนะครับตัวนี้ก็ ลองดูนะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นดูนะฮะ อย่าลืมนะเนี่ยฮะดันไปทางขวาโทษนะดันไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวเก็บสายขึ้นถ้าดันไปทางขวามันจะปล่อยลงมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบิด ว่า จะให้มันหมุนไปทางไหนนะครับ ก็กะให้ดีนะครับ ถอยลงไปให้สุดนะฮะแล้วก็ ลองดูนะครับ โอ้ยากแล้วเมื่อกี้มันง่ายเพราะว่าเหลือเยอะไงฮะมันเลยง่าย ตอนนี้เหลือน้อยและยากแล้ว แต่ในรอบนี้จะไม่ได้นะครับ ยาก เกือบมากนิดเดียว โอ้หมดเวลาก่อนรอบนี้ไม่ได้เริ่มยาก พอลูกมันอยู่ติดกับพื้นแล้วมันก็ยากนะฮะไอ้เมื่อกี้มันได้ว่ามันอยู่ข้างบนนะมันก็เลยได้ในลูกบอลแต่ละลูกนะมันก็จะมี ในชุดเนี่ยมันจะมีพวกไดโนเสาร์โมเดลตัวเล็กๆนะฮะใส่มาให้อยู่แล้วนะครับ ว่าเวลาลุ้นนะว่าคีบออกมาได้แล้วได้อะไรนะครับได้ตัวสีไหนอะไรเงี้ยเราสามารถเอาไป adapt นะครับไปปรับเปลี่ยนได้นะครับก็คืออาจจะเอาเป็นเศษกระดาษเขียนแล้วก็ ใส่เข้าไปนะฮะเขียนรางวัลอย่างเงี้ยนะฮะใส่เข้าไปในไข่ ลูกบอลนี้แทนนะครับเช่นรางวัลที่หนึ่งวิทยุโทรทัศน์อะไรก็ว่าไปนะครับไว้เล่นช่วงปีใหม่ก็ได้นะครับก็สนุกดีนะฮะเอาไว้ในช่วงเทศกาลแล้วก็ไว้เล่น แข่งกันเหมือนคีบรางวัลเหมือนสอยดาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้ก็ เอาไปดัดแปลงได้นะครับเล่นได้สนุกนะครับนี่นะครับก็จบไปกับวิธีการเล่นตู้คีบบอลของเรานะฮะตัวนี้นะเป็นชุด ที่เล่นสนุกพอสมควรนะฮะมันจะเล่นคล้ายๆกับตู้คีบตุ๊กตานะของร้านเราแต่ว่าตู้คีบตุ๊กตาร้านหมดนะฮะก็เลยเอาตัวคีบบอลมาให้ดูนะฮะมันจะเล็กกว่าตู้คีบตุ๊กตาหน่อยหนึ่งนะครับราคาก็ถูกกว่านะฮะน่าเล่นวิธีเล่นก็ง่ายมากเหมือนที่เล่นไปให้ดูนะฮะแต่ถามว่ายากไหมก็พอสมควรนะฮะฝึกสมาธิได้ดีเหมือนกันนะครับเป็นอีกหนึ่ง item ที่แนะนำไว้เล่นร่วมกันได้นะพ่อแม่ลูก เพื่อนฝูงอะไรก็เล่นร่วมกันได้นะลุ้นได้มีสมาธินะโอ้สนุกผมเล่นคนเดียวเมื่อกี้ยังมันเลยนะว่าจะไม่เลิกแล้วเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับงั้นก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะกับชุดตู้คีบบอลนะเดี๋ยวว่าผมต้องไปฝึกเล่นให้ชำนาญกว่านี้หน่อยยังติดใจอยู่นะยังสนุกอยู่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับคลิปตู้คีบบอลตัวนี้นะฮะวิธีการเล่นที่แสนสนุกนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับคลิปนี้นะวิธีเล่นตู้คีบบอลนะแล้วอย่าลืมติดตามกันนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เนี่ย เห็นไหมฮะเสียงมันจะเปลี่ยนนะฮะ พอเราหนีบเนี่ยถ้าหนีบไม่ดีเนี่ยมันอุ้ยอย่างเงี้ยครับ